ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ มาอยู่สวนครับ ไปเมืองเขามาครับ ก็เลยแวะมาสวนนี่ครับ อยู่หน้า เขาก็สีเหลืองประมาณนี้ครับนี่ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับพี่น้อง นัดรถไปมื้อนี้ช่วงบ่ายครับ ไปเมือง เขาเมืองรถแล้วก็เลย อ่า มาสวนครับพอดีมาเห็นบักฮุงสุกเนาะครับพี่น้อง บักฮุงฮอลแลนด์ ต้นนี้ครับเป็นต้นที่สองที่ปลูกเราก็ได้กินด้วยครับ ปลูกบักฮุงบ่ค่อยได้เลยมีแต่ตายส่วนมากมีแต่แบบน้ำมาตายเพราะว่าปลูกอยู่กับ ต่ำเกินไป ปีนี้ก็เลยลองมาปลูกอยู่สูงสูงโคกๆมึงครับพี่น้อง ปรากฏว่าได้กินครับ ก็เริ่มสุกแล้วต้นแรกที่ปลูกไว้ที่มันสุกนี่อีกาเอาไปกินครับ ที่ว่าสิกินสุกๆบาดมาเมืองยามสิ มาเอาไปกินอีกามาเจาะก่อนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้ครับ สุกคาต้น เป็นตะกินครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวก กล้วยพวกไม้ป่านะครับเนาะสวนป่า อันนี้จะเป็น ผลไม้ อายุสั้น ระวังล่อ ไม้ป่า ด้านล่างก็สิมีหญ้า ปกนิดหน่อยครับ เราก็สิรดน้ำด้วย พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ปุ๋ยคอกเนี่ยครับขี้งัวแห้ง น้ำก็บ่ค่อยได้มาหดเลยครับอาทิตย์หนึ่งจังมา บ่ได้ให้น้ำสม่ำเสมอวันหยุดจังได้มาครับพี่น้อง หน่วยก็ถือว่าใหญ่งาม หงฮอลแลนด์ บักฮงกินสด กินสุกนะครับเนาะ แต่ว่าเวลาสุกก็เอ่อ ปล่อยให้สุกคาต้นมันสิครับสิหวานดี คันอยากกินตำผมก็มาเด็ดไปตำเลยครับตำก็ได้เด้ ก็เสียบคือกันสดๆจากต้น ยางมันบ่หลายครับผมมักอยู่ กล้วย กล้วยน้ำว้า ช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นโรคครับกล้วยนะบ่แข็งแรงปานใด มีกล้วยมีด้านในมียางนาพะยุงนะครับเนาะ พะยุง ประดู่มะค่า มี มะพร้าว เข้าไปด้านในนี่ต้นไม้มันสูงแห้งทายบ่ค่อยเห็นครับ แล้วก็จะมีมะฮอกกานีครับต้นนี้ต้นมะฮอกกานี สูง สี่ปีอันนี้ประดู่ต้นนี้ก็ใหญ่ขึ้นครับนี่ประดู่ มีมันนะครับเนาะนี่มัน มันมันเท้าสางมันตีนสางมันเท้าสางนี่ครับอย่างนี้หัวใหญ่ๆ หัวหนึ่งนี่ เห็ดของหวานนี่กิน เต็มหม้อเลยล่ะครับ สิได้เอาไม้มาหมายไว้ครับเอาไม้ไผ่มาตอกตอกไว้มีหม่องใดมีหัวมันครับเดี๋ยวปีที่แล้วบ่ได้ตอกไว้ยามเคี้ยมันแห้งแล้ว หากินบ่ได้ครับบ่จำบ่ได้ว่าอยู่หม่องใดไปขุดไปก็หาบ่เห็นพอเอาดินมาถมให้มันไว้เลิก อ่าครับในสวนก็สิมีนี่นะครับ กล้วยไม้ มีกล้วยไม้มีนี่ครับ ปุ๋ยหมักหมักไว้ข้าง ที่พักเลยครับนี่ หมดกระเติมหมดกระเติมครับนี่พระเอกของเฮาครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ครับ น้ำน้ำใส่น้ำฝนนะครับจะดี ทุเรียนลองปลูกไว้ครับต้นหนึ่ง ทุเรียนลองปลูกไว้ มีบักฮุงกล้วยนะครับกล้วยหอมคาเวนดิชด้านหน้า กำลังเริ่มปลูก มีบักฮุงต้นหนึ่งครับนี่สุกที่ว่ากากินครับต้นนี้ ปึ๊บ หนึ่ง กล้วยไม้ตันใต้ต้นไม้ ก็สิมีมันครับมีมัน ได้ประโยชน์จากใต้ดินเลยครับ ใต้ดินคือมีหัวมันเนาะ อันนี้ครับเป็นลำต้นยางหน้าไอ้มีเชื้อเห็ดครับเอาเชื้อเห็ดมาปล่อยไว้ นี่ก็สิมีไม้พวกไม้ปลา กล้วยไม้เป็นดอก พุ่นครับ ด้านบนก็เขี้ยมันหมดครับเต็มเลยพุ่น ประมาณนี้ครับสวนปลาสี่ปีแล้วเด้อครับพี่น้อง ได้กินผักฮุงได้กินกล้วยได้กินหน่อไม้ตลอดปีหน่อไม้นี่ แล้วก็สิมี มันเนาะครับมันที่สิได้กินตอนนี้ มาสวนฮ้อนๆแดดก็ตำบักหุ่งก็ได้ สุกมากก็กินหวานอยากกินของหวานก็บวชมันนะครับเนาะ ปลาด้านในก็ ถ้าเก็บเห็ดถ้าปลูกปลูกอู้ได้แล้วครับผมพี่น้อง เฮ็ดไว้พอได้ พักผ่อนก็ ถือว่า สบายแล้วครับบ่ได้ดูแลหยังแล้วครับตอนนี้ น้ำก็บ่ได้หด ต้นไม้มันใหญ่ติดหมดแล้วครับหนาหมดแล้วครับพี่น้องตอนนี้ อันใดกิ่งใดใหญ่ๆก็จะตัดมาเฮ็ดฟืนนะครับเนาะฟืนน้อยฟืนเนียงดังไฟอยู่ในสวนนี่ หน้าหนาว ตอนนี้ก็ต้มกาแฟ จะได้กินกาแฟแล้วครับพี่น้อง มาได้ครับเด้อพี่น้องเล่น ทงไฮ่ทงนาปลูกป่านำกันครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ